ครับจากร้านบายพาสเบาะนะครับคันนี้ Fortuner ปี สองพันสิบสี่ นะครับ เบาะเดิมก็นั่งไม่สบายลูกค้าเปลี่ยนเป็นเบาะมือสองญี่ปุ่นครับ NISSAN FUGA เบาะหนังนะครับผมหนังดำตรงหนังกลางเจาะรูนะครับผมปรับไฟฟ้าตัวนี้อยู่สิบทิศทางนะครับ เลื่อนหน้าครับ ถอยหลัง ยกหน้าครับผม หน้าลง ยกทั้งตัวครับ อันนี้เอาลง เอนนอนครับผม แล้วก็มีด้านหลังครับสังเกตดูมันจะพองขึ้นมา อ่าตรงกลางต้องนั่งเนาะแล้วมันจะรู้สึกมันจะพองขึ้นมาตรงนี้แล้วก็มีฟังก์ชันเพิ่มมาก็คือปรับ อ่าปรับให้คนนั่งซ้ายได้เลื่อนหน้าถอยหลังเอนนอนแล้วก็มี ตัวนี้เป็นพับน่องครับผม อ่าเรา control ตรงนี้ให้เขาได้เลย เบาะใหญ่นะครับเหมาะสำหรับคนรูปร่างใหญ่เลยเบาะนั่งสบายนะครับผมเดี๋ยวมาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังมีตัวยึด จับเบาะให้ครับสำหรับผู้สูงอายุมีกระเป๋าให้ทั้งซ้ายและขวาเลยอ่าเดี๋ยวมาดูด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้ายสวยเลยสภาพสวยๆเลยครับผม อ่านี่ครับ ลองน่องขึ้นมาช่วยได้ครับขับไกลๆ เวลาเราจะปรับตัวนี้เราต้องถอยหลังให้สุดครับผม อ่าขามันจะได้ไม่ติดคอนโซลแล้วก็เอนนอน รับประกันครับดูแลให้หลังการติดตั้งเดี๋ยวมาดูการแปลงขาเนาะ วิธีแปลงขาติดตั้งก็คือต่อเหล็กจากเบาะไปหารูเดิมของรถนะครับไม่ได้เจาะรถเสียหายนะครับผม อ่ารับประกันดูแลให้หลังการติดตั้งนะครับมีอะไรวิ่งเข้ามาครับดูแลให้ประมาณนี้นะครับผมยังไงก็ฝากเพจร้านด้วยนะครับบายพาสเบาะชลบุรีศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม แปด ห้า ห้าขอบคุณครับ